วันหยุด สิบหก ตุลานะครับ เราก็ไปเที่ยวกาญจนบุรีกันที่บ่อพลอยนะครับ Safari Park and Camp นะครับ ที่บ่อพลอย นี้เราก็ไปเที่ยวกันมาหลายรอบแล้ว แต่เราก็อยากไปอีกรอบนึงแล้วก็พาเด็กฝรั่งสองคนไปด้วยนะครับ ปันปันก็ให้อาหารกับกวางนะครับ บอกว่าปันอย่าเพิ่งให้เยอะ เดี๋ยวไม่พอให้ยีราฟนะครับ เราก็ให้กันนิดหน่อย กวางที่นี่ก็น่ารักนะครับ จากกวางก็เป็นกรงหมีต่อครับ หมีมาทีไรก็นอนอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่เคยไปที่อื่นนะครับ แล้วก็ยังเจอกวางอีกเรื่อยๆนะครับ กวางบางตัวก็เขาสวยมากนะครับ ตัวผู้นะครับ ก็หิวโหย แต่คนขับบอกว่าอย่าเพิ่งให้เยอะนะครับ เดี๋ยวไม่พอให้ จากนั้นเราก็ถึงจุดที่ต้องปิดกระจก คนขับให้เราปิดกระจกเพื่อเข้าสู่จุดเสือโคร่งนะครับ ที่นี่เขาก็วางแผนปลอดภัยนะครับ ก็คือมีประตูสองชั้น ชั้นแรกรถเข้าไปก่อน แล้วก็ปิด แล้วถึงจะเปิดประตูเข้าให้จริงนะครับ เสือโคร่งตรงนี้ลายน้อยจริงๆนะครับ เหมือนมีอย่างลบๆไปเลยนะครับ แล้วก็เจอเสือโคร่งเยอะมากเลย ตอนนี้เด็กๆยังไม่กลัวนะครับ เด็กๆก็รู้สึกตื่นเต้น คุยสนุกสนาน สิงโตนะครับ มาสิงโต สิงโตคนขับบอกว่า อ้าว ยังไม่ได้เปิดกรง คนขับ คนขับพูดอยู่ครับ ก็เลยมีแค่แค่ตัวสองตัวนะครับ ส่วนใหญ่ยังอยู่ในกรงข้างในอยู่เลยนะครับ แล้วก็มาเสือดาว เสือดาวนี่เราเจอหลายตัวมากเลย แล้วก็สวยมากๆนะครับ นี่ขอเด็กๆถ่ายรูปกับเสือดาวหน่อย เสือดาวและเสือดำอยู่กรงเดียวกันนะครับ จากเสือก็ไปจุดไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ยีราฟ พอจุดนี้ที่เราเปิดกระจกแล้วนี่เด็กๆกลับกลัวมากเลยนะครับ ไม่กล้าให้อาหาร ทั้งที่ตอนเด็กก็เคยให้ ให้อย่างดีนะครับ แต่ว่าเด็กคุณกับเด็กปานนี่ไม่กล้าให้แม้แต่น้อยครับ กลัวมากๆเลยนะครับ แต่เด็กฝรั่งก็ตื่นเต้นอยู่แล้วครับ เพราะว่ายีราฟนี่เอาหัวเข้ามาควานหาอาหารได้มากที่สุดนะครับ ปันนี่ก็ไม่ ไม่สามารถให้อาหารได้นะครับ ส่วนปูนนี่หลบไปเลย บุญไม่กล้าให้เลยนะครับ ยีราฟกับม้าลายก็จะอยู่ด้วยกันนะครับ เป็นโซนซาฟารีของเขานะครับ ในที่สุดปันก็ให้ได้แล้วครับ เพราะว่าโดยผ่านรูเล็กๆ เราเปิดกระจกให้เล็กที่สุด เพื่อไม่ให้ยีราฟโผล่หัวเข้ามาปันก็สามารถให้ได้นะครับ จากซาฟารีพาร์คโซนหนึ่งนะครับ เราก็มาที่โซนสอง เขามาส่งเราที่โซนสอง อันนี้จะเป็นการแสดงช้างแล้วก็การแสดงจระเข้นะครับ เรามาถึงก็เดี๋ยวเรารอการแสดงจระเข้แป๊บหนึ่ง เราก็เลยดูสวนสัตว์ ซึ่งจุดนี้นะครับ ปกติเราจะมีให้อาหารกระต่าย แต่ว่าช่วงนี้เขา ปรับปรุงกรงกระต่ายอยู่ก็เลยอดให้เลยนะครับ ก็เลยมีให้อาหารนก อาหารนกก็ ปุนกับปันปันก็ไม่กล้าให้อยู่ดีนะครับ ที่นี่ให้สนุกเลยนะครับ นกเพราะว่านกยังไม่ค่อยมีคนให้เท่าไหร่ ก็เลยนกก็เลยหิวนกก็เลยมาหาเราง่ายๆนะครับ มานะมานะก็สบายๆค่อยๆให้ไปเรื่อยๆ ตอนนั้นก็มีเป็นสวนสัตว์เล็กๆก็มีค่างมีชะนีมีอะไรต่างๆนะครับ หลายตัวนะครับ นี่ก็ถ่ายรูปกับลายที่กำแพงของเขาสวยมากเลย ในสุดเวลาก็มาถึงนะครับ เวลา โอ้โหอันนี้มันมันงับจริงเลยนะครับ อันนี้เสียวอยู่นะครับ แล้วเขาก็แสดงการ แบมือคว่ำมือในปากจระเข้นะครับ เด็กๆก็ปูนนี่กลัวมากปูนไม่กล้ามองเลยนะครับ แล้วก็ โชว์การนอนบนหลังจระเข้ จากนั้นก็ จับลิ้นจระเข้ดู ครับ แล้วก็ไฮไลท์สุดก็ตรงนี้ก็คือมุดหัวเข้า จระเข้นะครับ ก็ ปลอดภัยนะครับพวกนี้ของมีอาจารย์ของดีนะครับ ปลอดภัย งั้นเราก็เดินกลับทางออกก็เจอช้างแล้วก็ให้ให้อาหารนิดหน่อย เราไม่ได้ดูการแสดงช้างนะครับ เพราะรออีกต้องชั่วโมงครึ่ง ซึ่งจะนานไปเราก็ หาอะไรทานเล็กๆน้อยๆแล้วก็ ไปขึ้นรถกลับนะครับ เพื่อจะไปจุดต่อไปก็คือ อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เราจะไปสะพานกระจกกันอ้อเราแวะกินกลางทางที่ร้านซุ่นเฮงนะครับร้านนี้เก่าแก่แปดสิบห้าปี เรามีข้อมูลนะครับ แล้วก็เลยขอไปลองชิมหน่อย ผัดไทยเขาอร่อยมากนะครับ ที่นี่เขาดังผัดไทยไร้เส้น แล้วก็ทอดมันอะไรต่างๆก็ เหนียวหนึบเลย อันนี้เรามาถ่ายรูปกับสะพานที่สั้นที่สุดในประเทศไทย นะครับ จัดทำโดยป้ายเดอะโรตารี่ที่กาญจนบุรีครับ แล้วเราก็ถึงสกายวอล์ก ที่กาญจนบุรีนะครับ มีความสูงระดับประมาณตึกสี่ชั้นนะครับ ตอนแรกก็กังวลอยู่ว่าเด็กๆจะกล้าไหมเนี่ย เด็กจะเสียวไหมเนี่ย เวลามองลงมาแล้วมันใสๆเนี่ย อันนี้ช่องจำหน่ายตั๋วเขาบอกว่าห้ามพกร่ม ห้ามพกกระเป๋า ห้ามรถเข็น อ่า ข้างๆจุด จำหน่ายบัตรมีเล่นดนตรีให้ฟังนะครับ เขาจะมีให้ให้เช่าให้ขายเลยดีกว่าเขาขาย เขาขายตัวนี้ครับ รองเท้ากัน กันกระจกนะครับ กันทำรอยขีดข่วนนะครับ ก็หกสิบบาทนะครับ ขายให้เลย แล้วก็ใครจะนำกลับหรือจะไม่นำกลับก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ขึ้นไปชมวิวครับ ริมแม่น้ำแควนะครับ เด็กๆก็
มันปาน
หายห่วง
เป็นไงเสียวไหม
ไม่กลัวครับ เด็กโอเคอยู่
กลัวไหม แล้วมันสูงไหม อ๋อข้างล่างนะแล้วปันว่าไงคะแล้วปันเดินได้ไหม เดินได้อยู่นะ วิ่งได้ด้วยนะ
เดินได้วิ่งได้นะครับ เด็กสบายมาก ส่วนเด็กฝรั่งคนนี้ครับอาโร่นะครับ แล้วก็กลัวแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวขอกลับไป ขอกลับไปก่อน ขอเดินกลับไป อ่า นี่เราจะเดินไปสุดทางนะครับ สุดทางก็จะมีจุดถ่ายรูป มีป้ายกาญจนบุรีใหญ่ๆในแม่น้ำอีก
ปูนปูนปูน
และสิ่งที่เด็ก ตื่นเต้นที่สุดก็คือ
ปูนมามาฟัง
ตัวเงินตัวทอง <laughs> เจอตัวเงินตัวทองนี่โอ้โหโวยวายใหญ่นะครับ ในที่สุดอาโร่ก็เดินกลับมาอีกรอบนึง เราก็เลยพามาเดินจุดปลายทางวงกงที่นี่นะครับ นี่ครับถ่ายรูปนั่งสวยมากจุดนี้ แล้วก็มีถ่ายรูปรวมกันนะครับ ก็เดินได้สักครึ่งชั่วโมงครับ ก็สมควรแก่เวลาก็เดินกลับลงมานะครับ ที่นี่ก็สร้างโดยอบจนะครับ ก็สวยงามทีเดียว สกายวอล์กที่นี่นะครับ จากนั้นเราจะกลับแล้วแต่ว่าอาโร่ว่าขอไปดูสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยมีหาข้อมูลด้วยนะครับ เราก็เลยพาไปนะครับ พาไปถ่ายรูป พาไปเดินเล่นที่สะพานข้ามแม่น้ำแควหน่อยนะครับ แล้วก็เดินทางกลับนะครับ แวะซื้อกาแฟนิดนึงนะครับ นี่จุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งที่เราแวะระหว่างทางนะครับ ก็คือที่อู่ทองนะครับ วัดเขาทำเทียมนะครับ พระใหญ่แกะสลักหินนะครับ